ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว อ่า เป็นโมเดล รูปไดโนเสาร์นะครับ อ่า ก็ตามหน้ากล่องเลยจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ อ่า เราลองมาดูด้านหลังกล่องเลย นี่จะเป็นด้านหลังกล่องนะครับ อ่า ก็นี่จะเป็นด้านหลังกล่อง ก็ไม่มีตัวนี้มาให้นะ แต่จะมีตัวนี้มาให้ครับ แต่ตัวสเตโก หางหนามไม่ หางหนามไม่ได้มีมาให้นะครับ อ่า แล้วเราก็มาดูเลย ว่าข้างในเป็นยังไง อุ๊ย หลุดมาแล้วหนึ่งตัว อ่ะ อ่า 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 เดี๋ยวเรามาลองมาดูทีละตัวนะครับ ว่าเป็นรูปอะไรบ้าง อ่า เดี๋ยวหันกล้องลงมานิดนึง อ่า ครับ อันนี้ก็เวโลซีแรปเตอร์นะ อ่ะ กระดาษ นี่ครับ เป็นเวโลซีแรปเตอร์ คือต้องยอมรับนะว่าทำมาเหมือนมาก งานเนียบเลย อืม ครับ เป็นเวโลซีแรปเตอร์ คือเพราะทำมาเหมือนนี่แหละ มันเลยตั้งไม่ค่อยได้ <laughs> ต้องยอมรับนะ คือถ้าคิดอยากจะให้ตั้งตั้งโชว์จริงๆ ก็ต้องหาอุป ก็ต้องหาอุปกรณ์ช่วยตั้งด้วยนะครับ อืม อ่า เสร็จหนึ่งตัว อันนี้ก็แรปเตอร์อีก อีกพันหนึ่งนะ อันนี้แรปเตอร์อีกพันหนึ่ง คือผมว่างานเนียบเลยนะ ทำมาเหมือนดี และวิธีการลงสีก็เหมือนด้วย อืม อืม อ่า นี่ก็สัตว์ปีกครับ คือภาพด้านหลังจะมีอยู่หกตัวนะ แต่สเตโกไม่ได้ให้มา ครับ อืม งานเนียบมากเลย ครับ อืม อืม ผมต้องยอมรับนะว่าทำมาเนียบมากงาน อันนี้ก็ไทรเซราทอปส์ครับ อืม ดูให้ชัดๆเลย เอ๊ะ รู้สึกว่าตาจะไม่ได้สกรีนมาให้นะเนี่ย อืม ไงครับ รู้สึกว่าตาจะไม่ได้สกรีนมาให้เลย ก็ตัวขนาดก็ป้อมๆนะ ทำมาสมจริงมากเลย เพราะว่าผมเห็นหลายตัวทำมาตัวแบนๆแบนๆอืม ครับ อ่า อ่า สุดท้ายแล้ว อืม ผมให้ดูเผินๆก่อนนะ อืม อืม ตัวนี้งานเนียบจริงๆนะ ยังไงตา คือปกติทุกตัวตาสกรีนมาให้นะ แต่รู้สึกว่า อ่า ไทรเซราทอปส์จะไม่สกรีนตามาให้ ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม ก็ตั้งไม่ค่อยอยู่นะ ต้องหาอะไรช่วยๆตั้งหน่อย ครับ ส่วนตัวนี้ยิ่งแล้วเลย อ่ะ ครับ คลิปของผมมีเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่